ทีนี้สังเกต กราฟน้ำมันนะครับ ดูเหมือนดูดน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นในรูปแบบระยะทางนะครับ การพลอตกราฟก็คือจะเน้น ตัว GPS เป็นหลัก ถ้าสัญญาณดาวเทียม on เราก็จะเอาค่าน้ำมันมาพลอตจุด แต่ถ้า GPS off นะครับ หรือว่ารับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้ ค่าน้ำมัน เราก็ไม่สามารถเอาค่าช่วงที่ GPS off เนี่ยเอามาใส่ได้ เพราะฉะนั้นกราฟจะตก นะครับ ถ้ากราฟตกอย่าเพิ่งฟันธงในเรื่อง กราฟน้ำมัน ในรูปแบบระยะทาง เรา มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งก็คือเรื่องตามเวลานะครับ สังเกตครับ กราฟน้ำมันในรูปแบบตามเวลานะครับ ไม่ตกนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีการดูดน้ำมัน นะครับ กราฟตามเวลานะครับ ต่างกับรูปแบบระยะทาง นะครับ รูปแบบตามเวลาก็หมายความว่า ไม่สนใจสัญญาณดาวเทียม GPS ว่า on หรือ off นะครับ จะเอาค่าน้ำมันดิบ จากลูกลอย มาพอเป็นกราฟ เพราะฉะนั้นในรูปแบบกราฟเวลา จะสังเกตจะมีจุดสีเหลืองค่อนข้างจะเยอะ ก็หมายถึงไม่ว่ารถจอดติด ดับรถติดเครื่อง นะครับ หรือว่าเดินเบา 1-5 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นจุดสีเหลือง สีเขียวคือแสดงรถวิ่ง นะครับ ถ้า รูปแบบตามระยะทางนะครับ กราฟน้ำมันตก แล้วเลือกรูปแบบตามเวลาด้วยกราฟน้ำมันตกเช่นเดียวกัน นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการดูดน้ำมันนี่ก็ประมาณสัก 90% แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือต้องไปดูข้อมูลดิบอีกทีนึงว่าข้อมูลสูงครบหรือไม่ครบ นะครับ แบบนี้ถือว่าปกตินะครับ เหมือนบางครั้งเราสตาร์ทรถหรือว่า รถตกหลุมตกบ่อนะครับ ตีดแล้วลงมาอยู่ที่เดิมนะครับถือว่าปกติ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ข้อมูลดิบในเรื่องของระยะทางที่ตรงนี้ที่กราฟมันตก นะครับ เป็นวันที่ 17 16 17 นะครับที่ข้อมูลมันถ่ายไป ในของกราฟที่มันตกนะครับ ตอนนี้เราจะเพิ่งฟันธงนะครับผม วันที่ 16 กับวันที่ 17 นะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลัง นะครับตอนนี้รอข้อมูลดิบนะครับ เราจะมาดูใน สัญญาณดาวเทียม GPS เนี่ยครับผม ที่กราฟมันตกก็คือช่วงที่รับสัญญาณดาวเทียมไม่ได้ นะครับที่ทำให้กราฟน้ำมันตก นะครับ แต่ถ้า เลือกรูป แบบ กราฟน้ำมันตามเวลานะครับสังเกตว่ากราฟไม่ตก เพราะว่าไม่สนใจดาวเทียม GPS ก็คือจะดึงค่าน้ำมัน เป็นหลัก นะครับเอามาพอเป็นกราฟ